สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และตอนนี้คุณกำลังดูรายการคลายฉงน รายการที่จะมาคลี่คลายทุกความฉงนสงสัยของเพื่อนๆให้หมดไปนะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับรายการคลายฉงนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เน้นสาระและความรู้ล้วนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วคาดหวังว่าจะเห็นความตลกสนุกสนานก็ผมก็มีให้บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ผมจะเน้นที่สาระและความรู้เป็นหลักนะครับ และเรื่องที่ผมจะมาคลายฉงนในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าเพลงนี้ไม่มีคนไทยคนไหนร้องไม่ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนไทยยังไงคุณก็ต้องร้องได้แน่นอนนะครับ แต่เอ ร้องได้แล้วจะมีสักกี่คนล่ะที่รู้ความหมายของเพลงนี้ว่าเพลงนี้มีความหมายว่ายังไงนะครับ คือผมมานั่งไล่ดูเนื้อเพลงแล้วผมรู้สึกว่าเนื้อเพลงนี้มันเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างสูงและไม่ค่อยเข้าใจความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาแปลเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีแบบท่อนต่อท่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันเลยว่ามันมีความหมายเป็นยังไงกันแน่นะครับ เรามาเริ่มที่ท่อนแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข้าวรพุทธเจ้า ความหมายก็คือข้าพเจ้าทั้งหลายนั่นเองครับ เอามาโนและศีลากราน ก็มีความหมายว่าขอเอาดวงใจและศีรษะนี้ก้มน้อมกราบนะครับ นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก ก็หมายถึงขอนบไหว้พระผู้ปกครองแผ่นดินผู้มีบุญญาธิการอันใหญ่หลวง เอกบรมจากรินทรงเป็นที่หนึ่งและเป็นที่สุดในบรรดาราชาทั้งปวงนะครับ พระสยามินทรงเป็นผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสยามนะครับ พระยศยิ่งยง เกียรติยศของท่านทรงเป็นที่ยิ่งใหญ่และยืนนาน เย็นศีลาเพราะพระบริบาล พวกเราจึงร่มเย็นด้วยการปกครองของพระองค์ ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร หมายถึงผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้รักษาปกป้องราษฎรให้ร่มเย็นและเป็นสุข ขอบันดาลทะประสงค์ใดจงสลิดดังหวังวรหะลือไทย หมายถึงขอพระคุณนั้นจงดลบันดาลให้สิ่งที่พระองค์ประสงค์นั้นสำเร็จตามความปรารถนา ดุจถวายชัยชัยโย ท่อนนี้ก็หมายความว่าดังที่เราได้น้อมเกล้าถวายพระพรชัยมาทั้งเพลงนั่นเองนะครับ ความหมายของเพลงสรรเสริญพระบารมีก็มีเท่านี้นะครับ ซึ่งความหมายรวบรวมทั้งหมดทั้งเพลงของเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นดังนี้ครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้พระองค์ผู้มีบุญญาธิการ ซึ่งพระองค์ที่ปกครองปวงชนให้เป็นสุข ด้วยใบบุญของพระองค์ ประชาชนจึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงขอบันดาลให้พระองค์สมประสงค์ในทุกสิ่ง เป็นการถวายพระพรชัยแด่พระองค์
ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกราน นกพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล พ้นพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ จงสดังดังวังวฤหารือไทย ดุจเจอถวายชัยชัยโย
นั่นแหละครับคือความหมายทั้งหมดของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ และในวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คลายฉงนไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ผมว่าการที่เราได้รู้ความหมายของเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้ยังไงทุกคนก็ร้องได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่คุณร้องได้ไม่พอคุณควรจะต้องรู้ความหมายด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังร้องเพลงว่าอะไรอยู่นะครับยังไงก็ตามในช่วงนี้นะครับ เรายังอยู่ในช่วงแห่งความเสียใจและการไว้อาลัยให้พ่อหลวงของเรานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่วันนั้นมานะครับ ผมใส่เสื้อดำในทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะครับ เพราะผมคิดเสมอว่าการที่ผมมาทำ YouTube นี่มันเป็นสาธารณะนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้นะครับ และผมก็อยากจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนๆที่ดูวิดีโอของผมนะครับ ผมจึงใส่เสื้อดำมาตลอดเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้ามีโอกาสที่จะใส่เสื้อดำออกไปข้างนอกก็ให้ใส่เลยครับ อย่างน้อยก็เป็นการแสดงออกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกใส่จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากัน สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมออกมาคลายฉงนแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลและจะมาคลายฉงนให้เพื่อนๆฟังกันแบบนี้อีกนะครับ และที่สำคัญห้ามลืมนะครับ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel ห้าห้าห้า Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ทุกวันเป็นวันเลย สำหรับวันนี้รายการคลายฉงนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ